เออมีความผิดปกติที่เล็บเท้าเล็บหนาขึ้น
เล็บหนาขึ้น
ผิวหนังที่เท้าหนาขึ้น
หนาขึ้นโอเคครับ
ที่ฝ่าเท้านะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องน้ำกัดเท้าที่ซอกนิ้วเท้าข้างซ้ายอันนี้นะครับตรงนี้
น้ำกัดเท้า โอเคเปิดให้ดูหน่อยนะครับอ่าลองดูนิดนึงเห็นไหม
โอ
เห็นไหมค้รับ
ตรงสีขาว
ขาวเลย
นะครับนะครับนะครับ
ๆชื่อนี้เนี่ยมีคนไทยตั้งชื่อไว้ว่าฮ่องกงฟุตทีนี้จะเห็นความสีอันหนึ่งที่เกิดขึ้นที่เล็บหัวแม่เท้ามีการ
ที่เล็บ
หนา
หนาตัวขึ้นนะครับ มีเล็บเปลี่ยนสีนิดนึง
อืม
ขออนุญาตดูฝ่าเท้านะครับผมมีขออนุญาตโชว์ให้ดูห้าเห็นไหมฮะคนทั่วไปนึกว่านี่คือเท้าลอกธรรมดา
เออเออเออ
นะสังเกตนะฮะแล้วก็ขออนุญาตวางอีกข้างหนึ่งคู่เลยครับว่าก็จะมีลักษณะเท้าลอกๆนี่คล้ายๆกันเช่นกันทั้งที่ฝ่าเท้า
เออ
ครับ
นะครับเวลาเราเจอลักษณะนี้นะครับก็คือมีฝ่าเท้าที่ลอกอยู่ด้วยมีเล็บที่ผิดปกติโดยเฉพาะมีไอ้ตรงง่ามนิ้วเนี่ย อันเนี้ยจะนึกถึงเป็นเรื่องของเชื้อราที่เล็บเชื้อกลุ่มพวกนี้ครับมันอยู่ในสิ่งแวดล้อม ทีนี้เชื้อรามันมีหลักๆของมันก็คือหนึ่งติดจากมนุษย์ไปมนุษย์จากสัตว์เลี้ยงมามนุษย์จากดินสิ่งแวดล้อมมามนุษย์ แต่จากสิ่งแวดล้อมนี่ค่อนข้างจะบ่อยสุด โดยพื้นฐานเนี่ยอาจจะเริ่มจากที่ฝ่าเท้านี่ค่อนข้างจะบ่อยเสร็จปุ๊บเล็บเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงจากฝ่าเท้าติดเข้ามาเล็บ
อืม
หรือในทางกลับกันเริ่มจากเล็บแล้วไปที่ฝ่าเท้า สังเกตไหมครับว่าอย่างคุณสมิธเป็นตัวอย่างที่เห็นชัดเจนมากก็คือมีทั้งเล็บและฝ่าเท้าอยู่คู่ๆกันพวกนี้เนี่ยส่วนหนึ่งมันมาจากความอบความชื้นอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญแต่เวลาเรามองกลุ่มโรคพวกนี้นะครับมาจากตัวคนไข้เองภูมิคุ้มกันเป็นอย่างไรอายุมากน้อยแค่ไหนโรคเชื้อราที่เล็บนี้หรือเท้าเนี่ยส่วนใหญ่ที่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นในคนที่อายุมากขึ้นแล้วก็สิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมเช่นภาวะการใส่รองเท้าความอับความชื้น
อืม อืม
บางทีเดินซ้ำไปซ้ำมาในที่ที่มีพวกนี้ก็อาจจะติดได้แต่โดยหลักการสั้นๆนะครับหนึ่งการใช้ยารับประทานสรุปเลยนะครับอันที่สองคือการใช้ยาทาเฉพาะที่อันที่สามคือการใช้อุปกรณ์อย่างอื่นเช่นวิธีการเกลี่ยเล็บหรือสมัยใหม่เนี่ยการใช้เลเซอร์บางชนิดในการรักษาก็มี
วินิจฉัย เจเล็บ อืม และอย่างเชื้อราอย่างเงี้ยครับเป็นเฉพาะผู้ชายไหมหรือเป็นมากในผู้ชายหรือผู้หญิงก็เป็นได้
โดยโดยหลักการเป็นได้ทั้งสองเพศแต่ในผู้ชายจะเจอมากกว่าครับ
อืม
แต่ทั้งนี้ขึ้นกับชนิดด้วยเมื่อกี้ลืมเล่าให้ฟังที่เราพูดถึงเชื้อราณวันนี้เนี่ยหมายถึงเชื้อราที่เป็นเส้น
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นยีสต์คือเป็นเชื้อรากลมๆเนี่ยมันมักจะมากับการล้างมือบ่อยๆในกรณีนี้เจอในกลุ่มแม่บ้านมากกว่ามันจะเป็นเล็บมือบ่อยกว่าเล็บเท้า
อืม อืม รักษาหายได้
รักษาหายได้ครับ
กินระยะเวลาเท่าไหร่ในการรักษาเพราะเป็นเป็นปีแล้วหลายปีแล้ว
โดยขั้นต่ำเนี่ยใช้คำว่าหลายเดือน
ไอเดือนหน่อย
ถึงหลายปีแท้ว่าหลายเดือนถึงหลายปีเพราะมันขึ้นกับปัจจัยหลายๆอย่าง
อ๋อ อืม
ซึ่งเช่นเล็บหนาไหม แข็งแรงอย่างไร เชื้อเป็นยี่ห้ออะไร วิธีการรักษาเป็นอย่างไรเชื้อตอบสนองต่อยาหรือไม่อันนี้เป็นรายละเอียดค่อนข้างลงไปละเอียดนิดนึงนะครับ
แต่หายได้แน่นอน
หายได้ครับ